เป็นคำชมหรือคำด่าชอบหรือไม่ชอบมันก็เป็นสัจธรรมในชีวิตนะถ้าเป็นสมัยก่อนนะมันใจแล้วก็เป็นทุกข์เพราะว่าก็จะรู้สึกอุ้ยทำไมเขาไม่ชอบเราทำไมเขาเกลียดเราทำไมเขาไม่ดีทำไมเขานู่นนี่นั่นโน่นนี่ แต่ทุกวันนี้เราเราอาจจะผ่านจุดนั้นมาหมดแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าการที่คนรักก็ดีไม่รักก็ดีชอบก็ดีไม่ชอบก็ดีมันเป็นธรรมชาติของชีวิตแล้วเราไม่สามารถไปกะเกณฑ์ให้คนนี้มารักเราคนนั้นมาชอบเราคนนี้เกลียดเราให้เกลียดให้กลับมารักคนรักก็ให้รักยาวนานคือเราไม่สามารถที่จะกะเกณฑ์หรือ control อะไรใดๆได้อภัยเขาไปเถอะค่ะแล้วก็คนเรามันมีสิทธิ์ชอบก็เหมือนที่บอกบางทีคนนี้ชอบแมคโดนัลล์คนนี้ชอบเบอร์เกอร์คิงคนนี้ชอบโค้กคนนั้นชอบเป๊ปซี่คนนี้อาจจะชอบดาราคนนี้คนนั้นชอบนักร้องคนนั้นมันมันไม่ผิดเพราะว่าทุกคนมีความรักความชอบเป็นของตัวเองแล้วก็แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่คิดอะไรเยอะละเพราะว่าเราคิดว่า ความดังชื่อเสียงไม่ได้อยู่ยาวนานนะความดีจะคงทนมากกว่าแล้วก็ความรักเป็นเรื่องดีงามแล้วในเมื่อหลายๆคนรักเราให้ใจเราก็เป็นเรื่องที่สุดแล้วรวบรวมคนที่เรารักแล้วก็วันหนึ่งถ้าว่าเราไม่ดังแล้วเราก็จะถือว่าเรายังเคยเป็นที่รักของเขาแล้วเราเคยถูกคนชื่นชมเคยมีชื่อเสียงเคยเป็นคนที่ประชาชนยอมรับอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายวันหนึ่งมันไม่มีอะไรแน่นอนของชีวิตนะคะคุณพี่เรายินดีมากขอบคุณ ผู้มีพระคุณทั้งหมดทำให้ใหม่ได้ยินอยู่ตรงนี้อย่างงดงามเหมือนได้งานที่ดีเหลือเกินแล้วเราได้ผู้สนับสนุนที่ดีครูที่ดีไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรแล้วล่ะแค่นี้ก็เยอะมากพอแล้วบางทีก็เคยไม่เราก็มนุษย์คนหนึ่งโอ้แต่อยากสวยกว่านี้โอ้ทำไมฉันไม่สูงเลยทำไมฉันอย่างนี้ฉันอย่างนี้แต่หมายว่ามันมัน คนเราก็ต้องมีความความอยากความอยากจะเป็นอยากจะนู่นอยากจะนี่อยากจะกินอยากจะไปอยากจะอะไรก็ตามแต่ว่า สุดท้ายเราต้องกลับมาดูว่าเรามีอะไรแล้วชื่นชมในสิ่งที่เรามีแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่เรามีอ่ะถึงบางทีเราอาจจะไม่อยากยินดีแล้วไม่ชอบแบบนี้อะไรเงี้ยแต่แบบเราครบสามสิบสองแล้วเราโชคดีกว่าหลายๆคนบางคนลำบากกว่าเราบางคนเขาไม่มีในสิ่งที่เรามีอ่ะมองในสิ่งที่เรามีแล้วมองในสิ่งที่คนอื่นเขาขาดแล้วเราจะรู้ว่าเราดีกว่าคนอื่นต้องเยอะนะคะ